สวัสดีค่ะ มาค่ะ จกข้าวเหนียว ต้มปลานิล แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่หมู ใส่ ใส่หนังหมู แล้วก็ลาบเนื้อค่ะ มาค่ะ นี่ต้มปลาแบบว่า ต้มปลานิลนะคะ ต้มปลานิลใส่ ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า แซ่บ แกงขี้เหล็กแบบอีสานนะคะ บ่ได้ใส่กะทิ อืม กินข้าวนำกันค่ะ มีแต่อาหารอีสานเนาะ อืม ลาบเนื้อ สะระแหน่ ผักแพว ภาษาไทย ภาษากลางเอิ้นหยัง ผักแพว
โอ้ยบ่รู้แหล้ว เกิดอยู่อีสานเนาะ
อีสาน ผักแพว อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยัง
กินทำไม
กินได้แม่นบ่เนี่ย
ได้ตัวเนาะก็สิเอาใส่บ่ได้
อันนี้ก็ผักคือกันบ่คะ อันนี้บ้านหมู่เจ้าเอิ้นหยัง
หญ้า
มานำผัก มานำผัก อั่น สะระแหน่
โอ้ยกินนำบ่เบิด
มันมีสะระแหน่ต้น อืม เปปเปอร์มินต์ อืม อืม
โอ้ยโอ้ย
แกงขี้เหล็ก ใส่หมู ใส่ปลาร้าด้วยอันนี้ บ่ได้ใส่กะทิ บางอัน บางหม้องก็ใส่กะทิเนาะ
ฮะ บ่ใส่หม้อ
ภาคกลางก็สิใส่กะทิ
แกงขี้เหล็กต้องแกงใส่หม้อไม่ใช่เหรอ
ใส่หนังหมูอันนี้ อืม อืม เอาไปกินลาบยามเช้าแซ่บแซ่บ
จักไปซื้อ
มีคนซื้อมาให้ อืม แซ่บๆค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า